ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แอดมินพาไปชมบรรยากาศอยู่วัดป่าโนนจำปานะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่หั่นครับ เพิ่นเป็นผู้ให้โชคนะครับเด้อ สามตัวเด้อครับเด้อ สามตัว แล้วก็สองตัวบนล่างครับผม เอาจังๆ เลยงวดนี้เนาะ ปู่ภูมิ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วัดป่าโนนจำปาครับ ไผบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ มีครับ มีจริง แล้วก็เป็นตาย้านครับผมเนาะ แต่ว่าแม่ครูหอมเพิ่นไปเปิดโชคเปิดลาภอยู่หั่น เพิ่นอยากไปร่วมสร้างพระเนาะครับเนาะ กับครูบาอาจารย์อยู่ประจำอยู่หั่นเนาะครับ ไปรับชมมาฟังบรรยากาศนำกันครับ ได้โตคักคักครับผม
ที่ตั้งแห่งเป็นมนต์นาทางใน แดนสวรรค์ชั้นฟ้าสุราลัย ที่พบแดนใด นำถ้วยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อน ยกยอพรผู้เทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสรวง ข้าทั้งปวงเทิดไทยบูชา สิริศรี ศรีศรีชัยมงคล ลีลีดลสำเร็จมนตรา พรอันใดที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใดปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
คักหลายคักหลายคักหลายเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องแล้วเด้อลูกเด้อ
เอ้ย สร้างเด้อปู่
เออ สิได้มาซอยสร้างนำกันเด้อลูกเด้อ
สร้างซอย
เอา ได้มาทางพระจักรพรรดิหั้นตัว เออ ได้มาทางพระจักรพรรดิ
เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ย
บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ จังได๋มาเด้อลูกเด้อ
บุญจ้ะ บุญหลายสายยาวที่ปู่เขาได้มา
บุญหลายสายยาวจังได๋มา โอ้ย มาคักแท้บัดนี้ เอาถืกใจเพิ่นอยู่ดอก โอ้ โชคหมานก็อย่าลืมหนังให้เพิ่น เพิ่นว่า
จ้า หนัง หนัง
เอาชุด เอาชุดต้องนางนาค เออ เอาชุดนางนาค เอาหนัง ว่าซั่นว่า มักหนัง เอา บ่มักหมอลำ มักหนัง ว่าซั่น เอาหนัง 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 ว่าซั่น
ตรงเด้อปู่เด้อ
เออ
ได้เบิดซุแนว
เหย้าข้างเคียงเด้อปู่ ตรงๆ โลดปู่
เพิ่นบนหนังนะครับ เพิ่นอยากได้หนัง
เหย้าสากเอาสุย เอาตรงๆ เลย
เออ ว่าเป็น เอาว่าสักกัน เอาเป็น เขาว่าท่านเป็น เอา เขาเว้าสักกันว่า ให้เขาเว้าสักกัน เอา อะไรแล้ว เอาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง เอานี่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมาน เอา เขาได้เฮ็ดได้สร้างนำกันทันตัว ความบุญกันทันตัว เนาะ แม่นบ่
แม่นปู่ แม่นครับ
เอา จะช่วยทางกันหมด อันนั้นทั้งเราทั้งหลายนี่ เอา หาเบิ่งเราแล้วไหม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง เอา
เพิ่นบุญบารมี
เอา อันนี้มันเพิ่นเอาขันหามา
ขันหา ขันหา
เอา เขียนบ่มี เอา เท้าบัดนี้ ว่าได้ก็ได้ดอก เอา ว่าบัดนี้มันเพิ่นกันแล้ว เอา มันเท้าจักกัน
เหยียบตรงๆ เด้อปู่ อย่ากลับอย่าหยังเด้อ ก็จะเปิดขุมทรัพย์ให้ลูกให้หลานโลด
ตึมเลย
เออ ได้เฮ็ดได้สร้างซอยปู่เพิ่น อันซุยๆ พุ่นนี่ มันได้แห่มาแต่พุ่นน่ะ แต่ปีนบ้านพุ่นน่ะ มันดังๆ เจ้านั่นแหละ
สร้างค่ะ สร้าง สร้าง สร้าง
สร้างปู่ สร้าง สร้างครับ เปิดขุมทรัพย์ 100 ล้านโลดปู่
เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกให้หลานแน่เจ้าค่ะ จังสิได้เงินมาสร้าง เอาหนังเจ้าค่ะ หนัง
ปู่ภูมินี่เพิ่นอยากได้หนังเนาะครับเนาะ
เอาจอเดียวบ่ เรื่องหยัง เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ขอแม่นแม่นย่ำย่ำมื้อนี้บ่ให้ปิดให้บางลูกหลาน ให้เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกหลานแน่ มาขอโชคขอลาภ
953ครับผม
แม่นบ่ปู แม่น 953 บ่
ครับผม 953 นะครับเด้อ ปู่ย้ำแล้วย้ำอีกครับผม 953
สร้างแล้ว ออก 953
พิมพ์นะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับเด้อ แชร์ให้หมู่เบิ่ง 953 ครับ ผู้ใดที่เขารับชมรับฟังอยู่นี่ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อ 953
จ้า สาธุ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ 953 แบ่งปันให้เพื่อนฝูง สองตัว 94 ครับผม สาธุ สาธุครับผม คอมเมนต์ครับ พิมพ์เขาได้นะครับ 94 แบ่งปันโชคลาภให้ผู้เพิ่นรับชมรับฟังให้รู้ทั่วกัน
ย้ำให้ลูกอีกแม่ดูปู บนแม่
บน 953
สาธุ สาธุ
ล่าง 94 ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ บน 953 ล่าง 94 ครับผม แม่ครูหอมหวน อันนี้เป็นปู่ภูมิ มื้อนี้ปู่ภูมิเพิ่นมาบอก ปู่ภูมิเพิ่นมาบอกเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าปู่ใด
953
ปู่โสมครับผม ปู่โสม
สองตัวได้แต่ 94
94 94 95 953 ครับ
เปิดขุมทรัพย์ผมละปู่งวดนี้
เออ บ่เปิดจะได้ ต้องมาถึงทางแล้ว
ให้หลานเอามาให้บุญค่ะ
เอามากับมาชอบกัน
จ้า
953
953
ครับ ย้ำขนาดนะครับเด้อ ย้ำแล้ว ย้ำแล้วครับ
จังได้กินน้ำมะพร้าว
เออ
จังนั้นว่าได้กินน้ำมะพร้าว
เออ ว่าได้เบิ่งแล้วปูเนาะ
จังกินได้ไหม
953
นางเลี้ยงนางนาคเพิ่นว่า
กับ 94 สองตัว
นางเลี้ยงนางนาค
953
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
และที่ไหนนะ เอา
953 นะครับเด้อ 953 กับ 94 นะครับเด้อ ไปแล้วเรียบร้อย
เป็นแนวทางนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน โปรดใช้สติปัญญาในการรับชมรับฟังครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาสิซื้อนำทุกโตก็บ่ได้ครับ คันเพิ่นมักนำแม่ครูหอมหวน ก็จั่งลงทุนไว้เด้อครับ
ครับแล้ว บัดนี้ได้ยินครับแล้ว
ได้ยินไหม
ช่วยกันเหยียบไว้นะปู่เด้อ เหยียบให้มันอยู่เด้อ
เสียงดังฟังชัด
ครับ
เสียงดังฟังชัด เพราะว่าท่านเฒ่าเนาะ
เป็นเลขปู่ภูมิปู่โสมเฝ้าทรัพย์เพิ่นบอกนะครับ งวดนี้นะครับเด้อ 953 94
ฟ้อนใส่กลองเงา ใส่ชุดเงาๆ เหลี่ยมๆ
เตรียมได้ฟ้อนแท้ละปู่
ได้ฟ้อนแท้นั่นแหละ
เออ เตรียมมาน่ะ เบิ่งคนหนัง เบิ่งฮอดหนัง
จังนั้นก็ได้ออกชุดใหม่ไป มาพักมาให้ใส่ชุดใหม่ก่อน
วัด อยู่วัดป่าโนนจำปาครับ เนาะ อยู่อุดรธานีครับ วัดป่าโนนจำปาเนาะ
เจ้าฐานมันอยากเบิ่งหนัง อยากได้หนัง อยากเบิ่งหนังนะ
ผู้ใดมาบนมาบานก็คือต้องเอาหนังมาฉายให้เพิ่นกับลำนางนาคเท่านั้นเด้อครับ
อันนี้ได้ไปฟ้อนที่บ้านฉันว่า
ฟ้อนอยู่บ้าน บ่ให้ฟ้อน ให้เบิ่งแต่หนัง
อยากเบิ่งหนัง อยากเบิ่งหนังคนป่า อยู่ในป่าในดงป่า
เรียนมาคนป่า
หนังชาวลาวไทยแลนด์เต็มอยู่ไหม แม่นหมดละอยู่นี่ ชาวลาวไทยแลนด์หมด
โอ้
ไม่น่าผักขนมประชันว่าว้าย
แม่นาคผักขนม โอ้ บ่ย่านบ่เนาะ
เป็นพยานเด้อเนาะ
มาอยู่เบิ่ง มีคนมาอยู่เบิ่งนำบ่เนาะ โอ้ ลูกหลานก็บ่มานั่งเบิ่งนำเลย
เอาเถอะ เอาเนาะ
ก็เจ้าก็สิย่าน
ตะเคียนบ่ได้อยากเบิ่งแม่ตะเคียน อยากเบิ่งหมด อุ้มลูกไปว่าจะเขาว่า
เอา ก็เป็นปู่พรหม ปู่โสมนะครับ ปู่โสม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่นี่ วัดป่าโนนจำปา วัดป่าจำ ปู่ภูมิมันบอกให้ครับผม วันนี้
เอาไปที่ปากทางเอาคือไปข้างๆ แล้วลูกเด้อ มองกูสมบัติเพิ่นอยู่หั่นน่ะล่ะ กูสมบัติเพิ่น โอ้ย เพิ่นว่าจะเอาแค่ไหน เอาเว้าจังได๋เว้า เขาได้ยินแล้วก่อน เฮ็ดจังได๋เอา
ปู่เอ้ย อยากได้ก็บ่เอาละค่ะ
เอาอย่างนี้หมด เอากระตามจ้า เอาแม่นอีหลีนะ ไป ไป พากันเอาขึ้นไปนะลูกเด้อ พวกเราเอาขึ้นไปข้างๆ ให้เพิ่นนะลูกเด้อ
ครับ
เอามีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ทุกผู้ทุกคนเนาะ เอาเท่านั้นนะ จำได้ว่าล่ะ 953 กับ 54 เอ้า
นี่มี 54 บาทเลย 953 กับ 54 ว่าซะเด้อ ว่าสิว่า โอ้ย 94 ครับผม เออ เอาไว้ กะเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แชร์แบ่งปันหมู่พวกที่เขามารับชมรับฟัง คันผู้ใดมักผู้ใดตามแม่ครูหอมหวนอยู่กะตามนี้ครับผม ฟังชัดเจน แอดมินกะ มื้อนี้แอดมินขออนุญาตไลฟ์สดเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เอา กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากติดตามนะครับเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับแนวทางในการสิโชค กดไลค์กดแชร์ให้มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่นครับผม เป็นกำลังแรงใจครับผม เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ